ความใหญ่ความยาวของเรือโบราณครับนี่ครับ โอ้ บ่ธรรมดาครับ นี่แหละครับ บรรพบุรุษ พ่อใหญ่ แม่ใหญ่ ปู่ทวดเฮาได้เฮ็ดเรือขึ้นมาเพื่อใช้ในน่านน้ำครับ ของปาว ของกาฬสินธุ์ครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พี่น้องเฮาครับ ความยาวประมาณ 50 เมตรครับ ไม้เป็นต้นครับ ไม้เป็นต้น
บ่มันขี่รถข้ามมา
ครับ
ลำปาว
โอ้ จากลำปาว
บ่แม่นเขื่อนเด้
ปาวหั่นแหละ
จากปาวแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แม่น มันเป็นปาวนี่มันสิเชื่อมไปฮอดจังหวัดอุดรพุ้นเด้
พุ้นแล้ว
ผมว่าปีพุ้นเด้ นี่เขาเจ้า
อันนี้เป็นเรือสำเร็จเลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
แม่นครับ
เรือสำเร็จ
เอาไม้มา
สมัยเก่ากัน คนสมัยเก่าเขาเจ้าก็สิเผาไฟ เขาเจ้า
เอาซ้อเอาเนาะ
ซ้อเอา
แม่นบ้านเฮาก็ว่าตอกซิว
ไม้เป็นต้น อันนี้เพิ่นค้นพบจากอยู่ปาวเฮาแม่นบ่ครับ
แม่น อยู่ปาว รู้สึกว่า
มันล่ม
มันล่มลงติแม่นบ่ครับ
รู้สึกว่าเฒ่าพ่อลาวฝันนะ ลาวเลยมาเล่าให้อาจารย์ฟัง
โอ้
อาจารย์เลยพากัน
ครับ เลยพากันขุดเอา
ครับ ก็คือเข้าความฝันของผู้เฒ่านะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง
พอเรา
พอเรา
ทำงานชลประทานอยู่ เพิ่นเกษียณแล้ว
ครับผม นี่เป็นประมาณจักพันปีครับเนี่ย ประมาณ
หลายร้อยปี
หลายร้อย
หลายร้อยปีแล้ว เบิ่งแต่ต้นไม้ครับ
สมัยแต่เรือจีนมาค้าขายเนี่ย อยุธยา
ไม้เป็นต้น
เบิ่งทรงมัน เบิ่งทรง ทรวดทรงมันสมัยอยุธยา
มีฮอดพี่น้องเฮาเอาแป้งเอาหยังมาขอหวย นี่ครับ พี่น้องเฮาเอาแป้งเอาหยังมาขอหวย นี่ไงเป็นต้นไม้ ต้น น่าจะเป็นต้นตะเคียนครับ
เบิ่งเอา
ยาวครับ ความยาว
โอ้ย มันจักเมตรเหรอคุณ
ยาวครับ
ยาวเด้
ประมาณ
ยาว
โอ้ย
50
50 เมตรได้
50 เมตรครับ ความยาวของไม้เป็นต้นครับนี่ครับ ซึ่งเอามาเฮ็ดลำเรือ โอ้ คันหามันล่มนี่ เอาเชือกขึ้นยากเด้เนาะครับเนาะ
โอ้
มันต้องอาศัยคนเป็น อาศัยคนเกือบร้อยแล้วครับ ถ้าเรือล่มนี่คงจะเชือกขึ้นยาก
หนาก็หนาเนาะ
หนาครับ ความหนาเกือบฝ่ามือหนึ่ง ความหนาเบิ่งดูครับ ความหนาของเรือครับ อันนี้เป็นเรือ เป็นต้นไม้ทั้งต้นนะครับ แต่สมัย
ยาวประมาณ
เพิ่นได้เอาสิ่วตอกครับ ซึ่งบ่มีเครื่องมือแบบทันสมัยแบบ
ไฟเผา
เอาไฟเผาเดียว
ไฟเผานะครับ
อ๋อ
อันนั้นไฟเผาข้างในนี่ สิ่วแน่
ไฟนี่คือเผาข้างในแล้วก็สิ่วตอก
สิ่วครับ สิ่ว
ใส่แฮงมือ ใส่แฮงคนครับนี่ครับ
นั่นเลย